大家好，我是นนกุล，祝你们新年快乐。
大家好，我是โอม
我是ณนนท์
大家好，我是บุญ
我是เปรม
我是ปอป้อซาซิลี่
大家好，我是บัวนรินทิพย์สกุลหนองอภัย
大家好，我是โมมชนก
大家好，我ชื่อจา
我ชื่อเฟิร์สครับ
大家好，我ชื่อโอมครับ
大家好，我ชื่อฟลุคครับ
祝大家新年快乐
祝大家新年快乐。
祝大家新年快乐。
祝大家新年快乐
祝大家新年快乐
ตรุษจีนนี้นะครับขอให้แฟนๆนิตยสารแอด ManGu ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
มีความสุขในวันตรุษจีน คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ
大家好，我是ไมค์ภัทรเดช
สวัสดีค่ะทุกคนตรุษจีนปีนี้นะคะมุกก็ขอให้แฟนๆManGuทุกๆคนเฮงๆรวยๆสุขภาพดีกันตลอดปีเลยนะคะ
คิดอะไรตั้งใจทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองทุกคนเลย
ก็เนื่องในวันตรุษจีนนะครับ ปีนี้ก็ขอให้นิตยสารแอด ManGu นะครับแล้วก็แฟนๆนิตยสาร ManGu ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆครับ
ครับผมก็ปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะครับได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับผมก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับใส่แมสแล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆนะครับ
ขอให้แฟนๆ ManGu ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆในวันตรุษจีนครับ
ครับผมคิดอะไรก็ขอให้สมหวังปรารถนาแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
大家好，我是เมจุติ
大家好，我叫จาร่าขอให้แฟนๆนิตยสารแอด ManGu มีความสุขตลอดตรุษจีนนะคะ
祝大家新年快乐
祝大家新年快乐ก็ขออวยพรให้กับแฟนๆนิตยสารแอด ManGu นะครับขอให้มีความสุขมากๆพบเจอแต่สิ่งดีๆในวันปีใหม่นี้นะครับ
大家好，我是อิงวรันทร祝大家新年快乐ขอให้ทุกคนนะคะ แฟนๆนิตยสาร ManGu นะคะ มีแต่ความสุข พบเจอแต่เรื่องดีๆในปีใหม่นี้นะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนเลยนะคะ แล้วเจอกันในปีนี้ค่ะ
好，我是อัพ祝大家新年快乐
大家好，我是ปอยพรพัฒน์ค่ะ祝大家新年快乐
ขอให้แฟนๆนิตยสาร ManGu ทุกคนนะฮะมีความสุขในวันตรุษจีนนี้นะครับ และสำหรับปีใหม่นี้วันตรุษจีนนี้ ขอให้ทุกคนคิดอะไรขอให้สมปรารถนา และคิดจะเริ่มทำอะไรขอให้ได้เริ่มทำและเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ
มีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงนะครับทำอะไรก็เฮงๆปังๆรวยๆนะครับ
ตรุษจีนปีนี้ดูแลสุขภาพร่างกายรักษาความปลอดภัยความสะอาดด้วยนะครับผม
大家好，我是กิมมอน我是คอปเตอร์
祝大家新年快乐
新节如意新年发财
大家好，我是กาด
大家好，我是กั
大家好，我是เจ
祝大家新年快乐
真正如意新年发财。
虎年行大运
祝大家新年快乐
สวัสดีวันตรุษจีนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับผมเฮงๆปังๆนะครับผม
ก็ตรุษจีนนี้นะครับขอให้แฟนทุกคนนะครับมีความสุขในวันตรุษจีนมากๆเลยนะครับขอให้เป็นปีใหม่ที่มีความสุขนะครับขอให้ทุกอย่างที่มันแย่ๆผ่านพ้นไปทันทีนะครับ
แย่นะ
แย่
ครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาร่ำรวยเงินทองสุขภาพดีนะครับร่างกายแข็งแรงจะได้มาเจอกับพวกเราบ่อยๆนะครับ
คิดถึงทุกคนนะครับ
ครับสุขสันต์วันตรุษจีนครับ
大家好，我是 Jeff Sater。
ชื่อแพทริก祝大家新年快乐
祝大家新年快乐。
大家好，我是ไบร์ทลาภิพงษ์ทัพสุวรรณ祝大家新年快乐
大家好，我ชื่อเพชร祝大家新年快乐ขอให้แฟนๆนิตยสารแอดบ้านกู่ทุกคนนะครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมสุขภาพแข็งแรงในวันตรุษจีนในปีนี้นะครับผมขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผม
大家好，我是朱文克。
我是李博毅
我是王云龙
ชื่อวินอาชวินไมเคิล祝大家新年快乐
祝大家新年快乐
ขอให้แฟนๆนิตยสารแอดม่านกูทุกท่านนะครับมีความสุขตลอดวันตรุษจีนนะครับ
ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ร่ำรวยเงินทองตลอดทั้งปีครับ
คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
大家好，我是安娜กรุ๊ป祝大家新年快乐
我是ยูโรยศวัตร祝大家新年快乐
祝大家新年快乐พิมพรนะคะขอให้เป็นแฟนนิตยสารแอดมันกูทุกๆท่านนะคะมีความสุขมากๆรับปีใหม่
大家好，我是ท็อปจรน
大家好，我是คริส祝大家新年快乐ครับ
คิดอะไรนะครับก็สมหวังดังสิ่งที่ทุกคนปรารถนาเลยนะครับร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะครับ
新年快乐，恭喜发财，新正ยุอีซินิหัวใช้ค่ะ
大家好，我是จูเนียร์การประดิษฐ์ครับ祝大家新年快乐
大家好，我是刘，祝大家新年快乐。
我是แพรณัฐธิดากลิ่นสุวรรณ祝大家新年快乐
我是สมาร์ท祝大家新年快乐
ก็ขอให้แฟนๆนิตยสารแอดมั่นกูทุกคนมีแต่ความสุขเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ
มีความสุขในทุกๆวันนะครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม大家好我是รอน祝大家新年快乐
大家好，我是เกรซพล祝大家新年快乐。
你好，我叫กาฟิล祝大家新年快乐
ขออวยพรนะครับให้แฟนๆชาวแอด ManGu ทุกคนเลยนะครับผมมีความสุขมากๆครับในวันตรุษจีนนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนาครับร่ำรวยเงินทองและก็สุขภาพแข็งแรงครับมีโอกาสไว้เจอกันนะครับผม
ในวันตรุษจีนแล้วก็ตลอดทั้งปีเลยนะครับ
เจ้านายขึ้นเงินเดือนให้ ขอให้ได้เงินเยอะๆ แต่เอียก็เช่นกัน <laughs> อะไรประมาณนั้นแล้วกันครับผม และที่สำคัญเลยอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ
大家好，我ชื่อเอิร์ธชิสนุพงศ์
ชื่อแบงค์ณัฐวัฒน์ 祝大家新年快乐
ขออวยพรให้กับแอด ManGu นะครับ ขอให้มีความสุขในวันตรุษจีน
มีแต่ความสุขความเจริญรวยๆเฮงๆ ปังๆ นะครับ
大家好，我是ไหมปรังเนตรถาใจ祝大家新年快乐
我ชื่อคอปเตอร์
我是บูม
我是ภูเขา祝大家新年快乐新年如意新年欢ชัยนะครับ
我ชื่อบินนภศร
我ชื่อพรีมรณิดาเตชะสิทธิ์ 祝大家新年快乐
ขอให้แฟนๆนิตยสารแอด ManGu ทุกท่าน
มีความสุขในวันตรุษจีน หวังอะไรก็ขอให้ได้สมปรารถนา
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
大家好，我是บูม祝大家新年快乐
大家好，我是ฟุกชัชวาน祝大家新年快乐
我ชื่อล้อแม็ก祝大家新年快乐สวัสดีวันตรุษจีนกับแฟนๆนิตยสาร ManGu ทุกท่านนะครับ
ครับมีความสุขตลอดตรุษจีนนี้นะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ใครที่กำลังวางแผนอนาคตที่กำลังจะมาถึงในปี 2565 นี้ก็ขอให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ
好，我是คูเปอร์大家好，我是บอย祝大家新年快乐
大家好，我是奶奶，祝大家新年快乐。
大家好，我是狗，祝大家新年快乐。
大家好，我是云ทัศน์祝大家新年快乐。
大家好，我是เชน祝大家新年快乐。
大家好，我是ชูด祝大家新年快乐。
大家好，我ชื่อก๊อฟ祝大家新年快乐
大家好，我是เฟรม祝大家新年快乐
大家好，我是ฟุก祝大家新年快乐ในโอกาสวันตรุษจีนปีนี้นะครับผมก็ขอให้แฟนๆนิตยสารแอด ManGu ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาในวันตรุษจีนนี้นะครับผมแล้วก็ ของขวัญที่ฟุกอยากจะมอบให้แฟนคลับทุกๆคนนั่นก็คือซีรีส์เรื่องรักนาย My Ride นะครับผมก็ขอให้ มีความสุขแล้วก็ enjoy กับการดูซีรีส์นะครับผมในวันตรุษจีนปีนี้นะครับ
大家好，我是ทะเล祝大家新年快乐ตรุษจีนปีนี้นะครับผมขอให้แฟนๆนิตยสารแอด ManGu ทุกคนนะมีความสุขมากๆ ให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผมเฮงๆรวยๆ แล้วก็สุขภาพดีกันทั่วหน้านะครับ Take care of yourself นะครับทุกคนแล้วเจอกันฮะ再见บ๊ายบาย。